นี่แม่ได้ยินเรื่องที่เพิ่งจะยืมเงินหนูใช่ปะ เงินหนูหนูหาเองแม่ หนูจะทำอะไรก็ได้ แม่ไม่ต้องมายุ่งหรอก
อ้าวยิ้มกลับมาแล้วเหรอลูก
อืม เพิ่งมาถึงเมื่อกี้อ่ะแม่
พอดีเลยแม่เพิ่งทำแกงเขียวหวานเสร็จมากินด้วยกันไหมลูก
แม่กินก่อนเถอะ หนูขอพักก่อนแป๊บนึง
ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลย มีของฝากแม่ไหมเนี่ย โห อันนี้น่ากินมากเลยลูก
ไม่ได้แม่ ของพวกนี้หนูซื้อมาฝากเพื่อน แม่ห้ามยุ่งเลยนะ ของพวกเนี้ยป้านุชก็ซื้อมาฝากแม่ประจำอยู่แล้วนี่ แม่จะอยากกินทำไมอีกอะ และอีกอย่างอะถ้าแม่อยากกินอะแม่แค่โทรบอกแกเดี๋ยวแกก็หามาให้แม่เองแหละ
อ๋อ ยิ้มซื้อมาฝากเพื่อนเหรอลูก งั้นเดี๋ยวแม่ไปเก็บในตู้ให้นะ
ไม่ต้องหรอกแม่เดี๋ยวหนูทำเอง แม่จะไปกินข้าวแม่ก็ไปเหอะ แต่ขนมพวกเนี้ยแม่ห้ามยุ่งเลยนะ
เออ ทำไมยิ้มยังไม่มาอีกเนี่ย เออ นั่นดิ ปกติยิ้มมันไม่ได้มาช้าขนาดนี้นะ เมื่อไหร่ยิ้มจะมา นานมาก
ทุกคน
เฮ้ย ยิ้มมาแล้ว
นี่เขาไปเที่ยวจันทร์มาเขาซื้อของมาฝากทุกคนด้วยนะ
อุ้ย มีของเขาป่ะ
มีของทุกคนเลยอะไรดีใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย ไปนั่งก่อน
นั่ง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 
โอ้ยนั่งก่อน
ไหนอะของเขา
นี่คนละถุงเลยจ้า อ่ะ นี่เลยของแก
เฮ้ย ขอบคุณนะยิ้ม คนอะไรเนี่ยสวยแล้วยังใจดีอีก ยอดขายทะลุเป้าเหรอเจยิ้ม ถึงได้ซื้อของมาฝากเพื่อนเยอะขนาดเนี้ย
ก็ได้อยู่แหละแก แต่หลักๆก็คือฉันรักเพื่อนแหละ เวลาไปไหนก็เลยนึกถึงตลอดเวลาไง
อุ้ยเจยิ้ม พวกเราก็รักแกเหมือนกันแหละ เฮ้ย วันนี้วันเกิดพึ่งนี่ สรุปไปร้านที่นัดกันไว้ใช่ปะ อืม แล้วแกยิ้มวันนี้ไปเปล่า เออเออไปปะ
เขาเคยพลาดวันเกิดเพื่อนเหรอวะจำได้ปะปีที่แล้วอะใครเป็นคนเก็บศพพวกแกตอนเมา นี่เขาเตรียมของขวัญมาให้ด้วยนะ
เฮ้ย อะไรอะยิ้ม ขอบใจมากนะ ถ้าเป็นของขวัญที่แกให้อะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
เดี๋ยว แกต้องไปแกะดูที่บ้านและห้ามให้คนอื่นเห็น
อ๋ออ๋อได้ได้ ยังไงก็ขอบใจมากนะยิ้ม
วันเกิดพึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาเป็นเจ้ามือเองนะห้ามใครแย่งนะ
หืม เจ๊จริงๆเลยเนี่ย
อ้าวแต่งตัวไปไหนลูก
หนูจะออกไปวันเกิดเพื่อนนะแม่
กลับดึกไหมลูก ออกไปกลางค่ำกลางคืนมันอันตรายนะ ยิ้ม ทำไมมานั่งหลับแบบนี้เนี่ย ขอบคุณมากนะคะ ทำไมกลับมาคนเดียวแบบนี้ นี่ไม่มีเพื่อนมาส่งเลยเหรอเนี่ย
ค่ะค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบส่งเลขให้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลพึ่งว่าไง
ยิ้ม คือฉันมีเรื่องจะรบกวนนิดหน่อยอะ
เรื่องอะไรหรอ
เออ คือฉันว่าจะขอยืมเงินสักสามพันได้ไหมอะ
เฮ้ยสามพันเลยเหรอ แกจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
พอดีพ่อฉันยังไม่สะดวกโอนให้เลยอะแล้วตอนนี้ฉันก็มีเรื่องใช้เงินนิดนึงอะยิ้ม
อืมอืม แกก็เพื่อนฉันนี่เนาะเรื่องแค่นี้เอง
ขอบใจมากนะยิ้ม เดี๋ยวฉันส่งเลขบัญชีให้นะ
โอเคงั้นส่งเลขมาละกัน
ยิ้ม คุยกับลูกค้าอยู่เหรอลูก ออเดอร์เยอะเหรอลูกช่วงเนี้ย นี่ขนาดยังเรียนไม่จบนะ ถ้าจบแล้วจะหาเงินได้ขนาดไหนเนี่ย
ก็ช่วงเนี้ยมีคนมาสั่งของกับหนูเยอะอะแม่ หนูก็ทั้งเรียนไปด้วยรับออเดอร์ไปด้วย เนี่ยหนูก็กำลังหาวิธีจัดการอยู่ เพราะมีลูกค้าเข้ามาใหม่ทุกวันเลยอะ
อืม ก็ดีแล้วลูก แต่ถึงเราจะหาเงินได้เยอะขนาดไหน เงินเราก็หามาได้อย่างยากลำบาก เก็บเก็บเงินไว้บ้างก็ดีนะลูก
นี่แม่ได้ยินเรื่องที่เพิ่งจะยืมเงินหนูใช่ปะ เงินหนูหนูหาเองแม่ หนูจะทำอะไรก็ได้ แม่ไม่ต้องมายุ่งหรอก
ยิ้ม
เอาฟ้าแล้วพึ่งอ่ะ
ฉันยังไม่เห็นเหมือนกัน แต่ช่างมันเถอะ ฉันมีอะไรดีๆมาแนะนำแกด้วยนะ
อะไรเหรอ
ฉันจะชวนแกขายครีมยี่ห้อนี้อ่ะ ตอนนี้ขายดีมากเลยนะ แม่ค้านี่แย่งกันตุนของเลยอ่ะ
จริงเหรอ อืมก็น่าสนใจนะ แต่เขาจะต้องไปรับของจากไหนอะ
แกเปิดบิลตัวแทนกับฉันก่อนก็ได้ และแกก็สั่งของกับฉันก่อนเลย กำไรดีมากนะแก ยิ่งแกขายเก่งขนาดเนี้ย
เอาดิเอาดิงั้นแกอธิบายรายละเอียดมาเลยว่าฉันต้องทำไงบ้างอะ
เดี๋ยวฉันเปิดเว็บให้ดู นี่นะ คือแกเข้าเว็บนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะ แกก็เข้า
ทำไมแทบไม่มีลูกค้ามาซื้อเลยเนี่ย ฮัลโหลฟ้าเป็นไงบ้างอะแกขายของได้บ้างปะเนี่ย
ก็พอขายได้อยู่นะแก ทำไมหรอ
งั้นแกช่วยเอาของเขาไปแบ่งขายหน่อยได้ปะ ของเขาเหลือบานเลยอะ
ของฉันก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยอะแก
แค่นี้ก่อนนะ ฉันติดธุระอยู่อะค่อยว่ากัน
แต่มันสิบบาท จริงเหรอ จริง เฮ้ยพึ่งยิ้มมา
ฟ้าพึ่ง
อ้าวยิ้ม
ฟ้า ไหนแกบอกว่าไอ้ครีมนั่นมันขายดีไง ฉันสต็อกของมาเป็นเดือนแล้วนะ ฉันเพิ่งขายได้แค่สองหลอดเอง
ช่วงนี้มันมีตัวแทนขายเยอะอะแก เดี๋ยวแกก็ค่อยๆขายได้ แกเชื่อฉันสิ
แล้วพึ่งอะ เงินที่ยืมเขาไปอะ จะได้คืนเมื่อไหร่
ตอนนี้ฉันยังไม่มีเลยอะแก ไว้เดี๋ยวฉันมีแล้วฉันรีบคืนนะ เออฟ้า นี่ก็ได้เวลาที่เรานัดอาจารย์ไว้แล้วนะ
อ๋ออ๋อเออเออใช่ใช่รีบไปกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสองคนไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรนะลูก ลูกแม่เก่งอยู่แล้ว เรื่องที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไป ครั้งหนึ่งคนเราก็ต้องเคยผิดพลาด แต่ยังไงแม่ก็เชื่อ ลูกต้องกลับมายืนได้อีกครั้ง
หนูหาเงินมา หนูยังไม่ได้ให้แม่เลยสักบาท แล้วหนูก็ยังมาโดนโกงหมดตัวก่อนอะ หนูขอโทษนะแม่
ไม่เป็นไรหรอก ผิดพลาดแล้วก็แล้วไป เริ่มใหม่ก็ได้นี่
หนูไม่เหลือทุนแล้วแม่ กว่าหนูจะตั้งตัวได้อะ หนูคงต้องใช้เวลาอีกนานเลยอะ
ยิ้มลืมไปแล้วเหรอ ยิ้มยังมีแม่อยู่ข้างๆนะ เดี๋ยวแม่ให้เงินไปทำทุนก่อนก็ได้ ไม่ต้องคิดมากหรอก ก่อนเราจะหาเงินได้ ไม่ใช่แม่นี่หรอ ที่เลี้ยงเราจนโตขึ้นมา เรื่องแค่นี้ทำไมแม่จะช่วยไม่ได้ล่ะ
หนูขอโทษนะแม่ ที่ผ่านมา หนูคิดว่าตัวเองเก่ง หลงระเริงกับคำพูดคนอื่น จนหนูไม่เคยทำดีกับแม่เลย
ดีแล้วลูกที่คิดได้ แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วล่ะ
ขอบคุณนะแม่
ไม่เป็นไรลูก